สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี จี เอ Game Show อี พี สอง แล้ว เย้ อาทิตย์เกือบสองอาทิตย์แล้วไม่ได้ลงเกมเลยวันนี้มีเกมเดิมมาให้เล่น
เย่
ชื่อเกมว่า Who are me เหมือนเดิม
เออผิดไวยากรณ์ด้วย
เออ ไวยากรณ์ด้วยจริงๆมันต้องเป็น
<laughs>
Who are we
เออ
เออแต่ไม่เป็นไร Who are me แล้วกันทีละคน
เออ
วันนี้เรามีสปอนเซอร์ด้วยเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
พูดเป็นเล่น
เรียกว่าสปอนเซอร์ว่ะ
ได้สปอนเซอร์ได้ใช่ไหม
สปอนเซอร์ของตัวเอง ก็คือเก้าอี้ที่นั่งอยู่นั่นเป็นเก้าอี้ของ อี จี เอ นั่นเองครับ
เอ้ย
เป็นไงนั่งสบายปะ
สุดยอดอยากกลับบ้านอ่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว
ของดีอย่างนี้
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวคนนั้นหลับคนนั้นหลับ
เดี๋ยวเดี๋ยวสบายไปแล้ว
เตือนเตือน
โอ้โห
โอ้ย
เตือน
โทษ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 
ตื่นก่อน โอ้ย
โอ้นิ่มเกิน
โอ
มาถึงเก้าอี้
้ย
เรามาฟังกติกาดีกว่านะครับกติกาเกม
ตึงโป๊ะ
Who are me ก็คือจะมีกระดาษให้คนละใบอ่าโดยในกระดาษเนี่ยจะมีคำใบ้อยู่คำใบ้เนี่ยจะเอาไปแปะไว้บนหัวของแต่ละคนแน่นอนว่าของตัวเองเนี่ยไม่เห็นอย่างแน่นอนเราเห็นแต่ของคนอื่นเพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้รู้ว่าเราคือใครตาม
อืม
อืม
ชื่อเกม Who are me เราก็ต้องถามคำถามครับให้มันแคบที่สุดจนกว่าเราจะรู้ว่าเราคือใคร
อืม
อ่า
อืม
เราจะให้เวลาคนละสองนาทีจับเวลารอบนี้
สองนาทีโอเค
คนละสองนาทีถามไปเลยเต็มที่สองนาทีเต็มที่เลยแล้วก็ให้สิทธิ์ด้วยสามารถใช้ extra time ได้ก็ขอเพิ่มอีกสามนาทีได้ไหม
เฮ้ย
เพิ่มสามนาทีเลย
ได้แค่คนละครั้งเดียว
คนละครั้งเดียว
อ่าได้รอบละครั้งเท่านั้นสามนาทีจะ
เฮ้ย
โอ้ย
ใช้หรือไม่ใช้
มีแบบบอกคำใบ้แรกได้ปะแบบตัวหนังสือตัวแรก
ไม่มี
ไม่
อะไรอย่างเงี้ย
มันไม่งั้นเดี๋ยวมันจะง่ายไป
ได้ไม่ได้ห้าม ห้ามห้าม
โธ
มันจะง่ายเกินไป
่
อย่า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 
อยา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 
เราเริ่มกันเลยกับดาราไทยครับมาเดี๋ยวเรามาหยิบดาราไทยกันเลยดีกว่าครับ หันมามองกัน
วะเอเอ หูย
โอ้โห
เฮ้ยง่าย
ใครวะ
เทคต้าก่อนเลยได้ไหม
งั้นเดี๋ยวเราเริ่มเลยนะครับผมสองนาทีจับเวลาไปลุย
<laughs> อย่างแรกเลยผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชาย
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 ผู้ชายลูกครึ่งไหม
คนไทย
คนไทยแท้เลยเหรอไม่มีผสมเลยฮะ
เอาเอารู้แล้วรู้
เออ
ทำไมรู้
เอ้ยทำไมรู้อ่ะเออเออเออเคยอยู่ช่องสามไหม
เออ
เหมือนจะเคยนะ
เหมือนจะเคย
ใช่ใช่ใช่คุ้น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 ๆเล่นละครนี่แหละ
เขาเล่นอะไรนะ อ๋อโอเคเล่นละคร
โอ้ยแสดงว่าไม่ค่อยแบบว่าโชติช่วงใน
เฮ้ยไม่ดี
วงการนี้เท่าไหร่
ไม่ดีนะ
เออเขาเคยแสดงภาพยนตร์ไหมหนังโรงหนังโรง
ไม่ค่อยได้เห็นนะ
ไม่ค่อยได้เห็นเพราะไม่ค่อยได้ดูอ่ะดิ
โอ้ตายแล้ว
เออ
ลืมไปแล้วโรงหนังเป็นยังไง
ลืมลืมแล้วเนี่ยหนังไทยเป็นยังไง
อืม
ได้อะไรบ้างวะเนี่ย อายุประมาณประมาณเท่าไหร่ประมาณ
สามสิบถึงสี่สิบไม่น่าเกิน
เออประมาณนี้
สามสิบถึงสี่สิบ
ใช่ใช่แต่ดัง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 
สามสิบถึงสี่สิบ
ผู้ชาย
ดัง
ใช
ผู้ชายอืม่อืม้
เลยใช่ไหม โอ ยเขาเขาแบบว่ามีมีแฟนในวงการไหม
มีช่วงหนึงเป็นข่าวมีช่วงหนึงเป็นข่าว
มีช่วงหนึ่งเป็นข่าวเลยเหรอ
ใช่เป็นข่าว
ก็ดาราทุกคนก็มีข่าวทุกคน
เออเขามีข่าวทุกคน แม่งยากตรงนี้แหละ
นานี้
อ่ายังมีเวลายังมีเวลา
เอ่อหูยหูยหูยกดดันอ่ะมันกดดันกว่าเราที่แล้วอีกเนี่ย
ถือว่า ถือว่าคนดังอยู่
เอ่อนางเอกที่เขาแบบว่าเล่นคู่ด้วยกันบ่อยๆนี่ใคร
อ่า ไม่รู้อะ
เอาอะไรวะเนี่ยนี่จะแสดงว่ายากอะเนี่ย
แปดเจ็ด
เรื่องหนึ่งดังๆ
หก
เรื่องหนึ่งดังๆโอ้โหขอบคุณ
สี่
กว้างมากเลย
มากเลย
สาม
เรื่องหนึ่งเลยอ่ะมาปุ๊บบูมเลย
สอง
ใช่สามีไหม
บูมเลยเหรอ
สามีแห่งชาติเนาะ
หมดเวลา
เออ
เก็บเก็บ
อ้าวมีมีในใจแล้วแต่ว่าไม่รู้ใช่เปล่า
เก็บเก็บไว้ในใจก่อนพร้อมนะ
ตัวเองมันไม่รอดละ
สองนาทีจับเวลาไป
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชาย
ผู้ชาย
ทำไมชื่อเหมือนผู้หญิงจังวะ
โอ้ย
อ๋อ
เด็กหรือผู้ใหญ่
อืมวัยรุ่นตอนปลายเออ
โตแล้วโตแล้วอ่า
ซีรีส์หรือละคร
เขาไม่ได้ดังจากซีรีส์หรือละครนะสิ
เขาดังจากอย่างอื่นนะดิแต่ถามว่าเล่นไหมก็เคยเล่นอยู่
เออ เล่นเยอะเล่นเยอะก่อนเล่นเยอะอุ้ยประมาณหนึ่ง
ใช่เล่นเยอะเล่นเยอะด้วย ต้องยกนิ้วให้อ่ะ
นิ้วโป้ง
โอเคโอเค
ใช่ครับนิ้วโป้ง
<laughs>
ขาวอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยส่วนมากก็ขาวหมดแหละ
ยิ่งกว่ากระดาษอีกอะ
จริง
อุ๊ย
อืมอุ้ยเลยเหรอบ้าบอ
โอ้ชัดขนาดนี้ไม่รู้ก็
ก็ไม่รู้
บอกแล้วบอกแล้วมันมันยากอยู่
ไม่รู้เลยดิ
โอ้
ชายแท้ใช่ไหม
แท้
แห
ห้า
ลองตอบได้ไหม
สี่
อย่าเพิ่งนี่โอ้
ยังยัง
เอ้ยยังเห
ย
ยังยัง
รอ
ใจเย็นๆ
เฮ้ย
โอ
หมด้เวลาโอ้โหน่าจะรู้แล้วคนนี้
ย
คนต่อไปนะครับ พร้อมนะห้าสี่สามสอง
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิง
ผู้หญิง
ผู้ชาย
เฮ้ยผู้หญิงเหอะ
อ๋ออ๋อ
เอ้ย
บอกต้องบอกความจริง
ผู้ชายผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง
ต้องบอกความจริง
กูเป็นใครวะเนี่ย เต้นปะ
แล้วแต่อารมณ์เขาอ่ะ
เออ
ติ๊กต็อกอยู่นี่
เอ้ยมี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 เออมี
มีมีแล้วแต่อารมณ์เขาอ่ะ
โฆษณาหรือละครหรือหนัง
อูมีทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยคนเนี้ย
บ้าบอ นางเอกเก่าหรือนางเอกใหม่
โอ้ย
เรียกว่าตำนาน
เก่าแล้วใหม่
เรียกว่าตำนาน
ทั้งเก่าแล้วใหม่
เลเจนด์อีกแล้ว
น่าจะน่าจะเกษียณแล้วแหละถ้างั้น
ปัจจุบันปัจจุบัน
นึกไม่ออก นึกคำถามไม่ออกเลย
แบงค์ แบงค์เลยยังดังอยู่ดังตลอดไป
อืม
เอออาจจะมี
อ่ะสิบวิสุดท้ายครับ
ผมยาวผมสั้น
ก็ผู้หญิงอ่ะก็ต้องผมยาวป่ะ
ยาว ยาวยาวตลอดคนเนี้ย
ยาวตลอดกาล
เออ
ไม่เคยเห็นสั้น
เออไม่เคยเลย
สามสองหนึ่งตริงหมดเวลา
โอ้ ย
เอาละครับคนสุดท้ายครับพร้อม
ได้แล้ว โอ้โห
หนึ่ง
ย
สองสาม
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้
ผู้หญิง
ผู้หญิงผู้หญิงอีกแล้ว
หญิง เออ
เล่นละครป่ะ
อุ้ย
ละคร
หลักเลยหลักเลย
ละคร หลักด้วย
หลักเลย
ร้องเพลง
ไม่ค่อยเห็น
ไม่ค่อยเห็นใช้คำว่าไม่ค่อยเห็นดีกว่า
ไม่ค่อยเห็นถ่ายภาพยนตร์ป่ะ
อืม ไม่เคยเห็นเนาะ
อาจจะมีแต่ว่าไม่ค่อยไม่ไม่ไม่ได้เด่นมากอ่ะ
ไม่เคยเห็นเนาะ
นางเอกหรือเป็นนางร้าย
นางเอกสิคะ
นางเอกเลย
นางเอกเหรอ
เอกเลยคนนี้
สักกลินเนี่ย
สัก
ขอโทษ
อืม
เป็นพิธีกรได้ปะ
เฮ้ยไม่ค่อยเห็นอ่ะ
ไม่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 
ไม่ค่อยเห็นด้วย คือถ้าดาราผู้หญิงนี่รู้จักแค่คนเดียวเนี่ยคนนี้คนเดียวเลยเนี่ย
<laughs>
ที่เหลือไม่รู้จักใครเลย
เอาแล้ว
แฟนเหรอ
มีตัวอักษรย่อไหม
ฮะ
ชื่อชื่อมีใบให้หน่อยไหม
พจมานเอออะไรข้างนอก
อ่า
เดล
แหละ
ชื่อภาษาอังกฤษอ่ะให้ให้ชื่อภาษาอังกฤษ
เอ้ ย
นี่แฟนเขาหล่อแฟนเขาหล่อ
ห้า สี่
แฟนเขาหล่อมีแฟนแล้วด้วย
สาม
มีแฟนแล้วมีแฟนแล้ว
ตัวเขาก็สวยด้วยอืม
สวยด้วย
หนึ่ง
นางเอกระดับตำนานเลย
หมดเวลาโอ้ย
เอ้านี่มันแฟนเขาอยู่ อี พี ที่แล้วดิ
เออ
เอ้ย
<laughs> อ่าไม่รู้นะเจมส์จิรายุ ผิดแน่เลย
ต่อกันเลย
ฮึบ
ต่อไป
อืม
ต่อธนภพ
ต่อไหน
ต่อ
ต่อฮอร์โมนเหรอ
ต่อหมด
เป็นคำตอบที่
เออ
ผิดโอ้โห
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ลืมข้อมูล
ลืมแล้วเนี่ย
ตลกค้างอ่ะ
แล้วอ่ะ ลืมข้อมูลซะแล้ว
ลืมแล้วเนี่ยทำทุกอย่าง
ทุกอย่างเลย
เคยเห็นอ่ะยาย่า
ยาย่าเป็นคำตอบสุดท้าย
ยายาตูเล่เหรอ
เออโอ้ยอันนั้นนักบอลเปล่า
โอ้โห
ยาย่าเป็นคำตอบที่
โอ
ผิดครับโอ้
ใครแล้วว่าทำทำทุกอย่างขนาดนี้
ย โอ้โห
สุดท้ายครับ
อย่าง
คนนี้ว่างเปล่าสุดแล้ว
ว่างเปล่าเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่ชื่อไทยง่ายสุดแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ชื่อไทยแอปทัศออน
โอ้โหนี่ชื่อไทยจ๋าๆเลย
แอปไง
เออก็แอปไง
แอปไงแอปอะ
โอ้
แอปแอ
ย
A B C D F G อ่ะ
เป็นคำตอบที่
ไม่ใช่ F
อ๋อโทษโทษโทษ
ผิดครับโอ้
เรียบร้อย
ยและรอบนี้ก็ไม่มีใครตอบถูกเลยครับ
โอ้โห
โอ
ผม
้ย
เราเชื่อว่ารอบต่อไปน่าจะมีคนตอบได้บ้างแล้วเพราะว่าใกล้ตัวขึ้นนั่นก็
อ่า
เออวันนี้ไกลมากเลย
คือการ์ตูนแอนิเมะยอดฮิตนั่นเอง
ก็ไม่ได้ดูเหมือนเดิม
เออ
เย้
เอาแล้ว
มา มาเลยครับผม
เค
เฮ้ย
เค
โอ้โห
อย่าบอกนะ
ชิบหายโอ้
เค
โอ้โห
เราขั้นด้วยรางวัลวันนี้เรามีรางวัลด้วย
จริงปะเนี่ย
คือ
เฮ้ย
เฮ้ย
คีย์บอร์ดรุ่น
โอ
อีจี
้
เอ
เฮ้ย
เอ็ม ทีเคทู
ทุกคนทุกคนจำภาพนี้เอาไว้นะถ้าเผื่อว่าใครไม่ได้นี่เรามีคลิปนี้อยู่
เป็นหลักฐาน
เอา เอาไปใช้เลยในออฟฟิศ
แต่ไม่ได้ให้ใช้ที่บ้านให้ใช้
เอ้ย
มันใช้ที่บ้านใช้ที่นี่
ที่ออฟฟิศ
อันนี้มันถอดสวิตช์ได้ด้วยเหรอเนี่ย
ใช่สิครับผม
ใช่เลยโอ้
พูดเป็นเล่น
โคตรเท่
เฮ้ย
หมดเลยเหรอหมด
ตัวนี้
แต่ง keycap ก็ได้แต่งสวิตช์ก็ได้
เลยเหรอ
เอ
เฮ้ย
ถอดได้ทุก
อ
บอดเปิดได้หมดเลยมีด้
ปุ่ม
โอ้โห
วย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ย
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของรางวัลของรางวัล
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อโทษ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 
เอามาเก็บก่อนเดี๋ยวหายฟังน้องกับฟิลก่อนเลยเริ่มครับผม
เป็นคนหรือเปล่า
สองนาที
เอ้ยเป็นคน
เป็นคนเป็นคน
พวกพวกพี่เป็นคนหรือเปล่า ตัวสูงไหมตัวสูงไหม
ไม่เดี๋ยวก็สูงเดี๋ยวก็เตี้ย
เฮ้ย เออแล้วแต่แล้ว
เออ
เดี๋ยวก็สูงเดี๋ยวก็เตี้ย
แต่
เออ
ใช่ใช่
นี่ข้อมูลนี่ข้อมูลสำคัญเลยก็สูงเดี๋ยวก็โอ้รู้แล้วทางนั้นน่ะ
เออ เฮ้ย
รู้แล้ว
ง่ายง่ายเลยอ่ะจริง
รู้แล้วใส่แว่นใช่ไหมใส่แว่น <laughs> โคอะไรหรือเปล่านะ <laughs> ข้ามเลยข้ามเลยเสียเวลาตัดต่อ
ต่อเลย
ต่อไปเลย ไม่ใช่คน
เรียกว่าสัตว์ได้ไหม
มันก็ไม่มีสัตว์ที่แบบเหมือนน่ะ
เออ
แต่มีหาง
เออมีหาง
เออมีหางด้วย
มีหางด้วยเหรอ
หางงองอ
มีหูด้วย
มีพลังปะ
หูแหลม
อุ้ยมีเยอะเลย
มันมีหมดเหล็กการ์ตูนอ่ะ
เออเออ
สายฟ้าปะ
มันก็หลายตัวนะคิดดีๆนะ
ชัดเจนอ่ะ
ก็หลายตัวนะ
เออมีหูมีหางตัวสีเหลืองเปล่าตัวสีเหลืองเปล่า
โอ้ย
เหลืองเปล่า
เหลืองเหลืองดำดำ
เออ
น้ำตาล
บางเออบางทีบางทีก็น้ำตาล
ไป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 
สีน้ำตาล
ไอ้เหลืองเหลืองดำดำแม่งก็มั่นใจแล้วนะพอบอกน้ำตาลมาปุ๊บไม่มั่นใจละ
บางบางทีก็น้ำตาล
มันมีน้ำตาลด้วย
ใช่ใช่ใช่
ใบให้เป็นตัวที่เราคิดดี
อ๋อเหรอ
นี่ไงก็ดูเนี่ยตัวมีบางทีก็
เออ นั่นแหละตัวนั้นแหละ
อ๋อ
น้ำตาล
ตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละ
อ๋อที่ปี๊บปี๊บปี๊บ
อืมนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เออเออ โอเคโอเคโอเคอ่าผ่าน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 ข้ามข้าม้ข้าม
อะไร ข้ามเลยเหรอโอ ย
ว้าวว่ะเฮ้ยสองคนแรก
ข้ามข้ามมามา
โอ้ย
เหมือนจะรู้อ่ะคนต่อไปนี่แหละ
นะ
อันนี้พีค
สองนาทีครับจับเวลาเริ่มได้
คนนี้พีคจริง
ลามกว่า
ไม่
ไม่เลยไม่เลย
ใส่ก่อนเลยลามกเปล่า
ไม่ไม่เคยดูเลย
ใสๆเลย
ใส่ก่อนเลยลามกเปล่า
ใส่เลย
เชี่ยแล้ว
แสดงว่าไม่ได้ยุคเก่า
แต่คุ้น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 แต่นึกไม่ออก
มีมือวะ
ฮะ
มี
มันจะเป็นอย่างเงี้ยมันมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย
เนี่ยจะเป็นโดเรมอนใช่ไหมล่ะ
แอ
มันจะเป็นอย่างเงี้ยเออ
กินข้าวเปล่า
กินข้าวไหม
กินข้าวเปล่า
กินข้าวอ่ะ
ไม่เคยเห็น
กินข้าวเปล่าคำถามแปลกมากเลย
หรือกินขนม
ไม่เคยเห็นกินขนมด้วยเหาะได้เหาะได้
เอาเลย Dirty Data วะ
เหาะได้
เหาะได้ด้วย
มีปีก
ไม่มีปีก
ไม่มีปีก
หอได้เฉย
หรือเขาใช้ใบพัดหรือเปล่า
เหาะได้
อุ้ย
ใบชัดไปเหรอ
ชิบหายแล้ว
อุ้ย
แย่แล้ว
ใช่ป่ะนะ
อารมณ์เหมือนเหมือนแบบยอดมนุษย์ปะ
อุ้ย
มันก็มันก็เออประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละมั้ง
ข้อมูลสำคัญนะเนี่ยข้อมูลสำคัญ
ยอดมนุษย์อุลตร้าแมนเหรอ
ประมาณประมาณยุคแปดศูนย์
โอ้ย เออแปดศูนย์อะไรมา
โอ้โห
เก่าเก่าเก่า
เกิดทันซะด้วยสิ
หุยง่ายหุยไม่รู้แล้วเนี่ย
เออ จริง
เป็นพาร์กินสันเหรอ อุลตร้าแมน
โอ้อุลตร้าแมนเป็นอุลตร้าแมนให้มืออย่างนี้พี่
ไม่
อุลตร้าแมนให้มืออย่างนี้
อ๋อถ้าถ้าแปลงร่างอะถ้าแปลงร่าง
เอ้ยแต่ท่านี้ก็มีนะอุ้ย
เอ้ยมีมี
อุ้ย
อุ้ย
แปดเจ็ด
รถตุ๊กตุ๊กอะเนี่ย
หก ห้า
แปลงร่างได้ไหม
สาม
แปลงร่างอยู่แล้ว
เขาได้แปลงร่างปะวะ
แปลงร่างอยู่แล้วเหรอ
แปลงร่างอยู่แล้ว
ศูนย์
เออแปลงร่างอยู่แล้ว
เอาอ่ะหมดเวลา
เชี่ยแล้ว
สองนาทีเริ่มได้
ยากเปล่า
ไม่ยากเลย
ไม่ยากเลยด้วย
ไม่ยากไม่ยาก
น่าจะยากอยู่
อ้าว
แต่ต้องผ่านตาบ้างอะ
บอกแล้วว่ายอดฮิต
ฮิตฮิตสมัยนี้หรือฮิตสมัยก่อน
สมัยก่อน
สมัยเราเด็กๆเด็ก
สมัยเราเด็กๆเด็กๆกูดีดลูกแก้วอย่างเดียวเลยอะ
ประมาณแปดห้าแปดห้า
มันเคยออกช่องเก้าป่ะ
ๆอุ้ยบ่อย
บ่อยด้วย
ไม่ออกช่องอื่นเลยดีกว่า
ทุกเช้าทุกเช้า
ไม่ออกช่องอื่นเลยทุกเช้า
เก้า
เก้าโมงครึ่งเหรอ
ผู้ชายผู้หญิง
คุย
จริงๆก็
ไม่มันมีเพศด้วยเหรอ
เออมันไม่น่ามีเพศนะ
เอ้ยนี่
ไม่มี
ตอนที่ดูมันไม่มีเพศ
อ้าว
เออแต่ลุคมันออกมาเหมือนผู้หญิงไง
แหวงหนักเลย
ถือดาบป่ะ
มา
ไม่ถือดาบ
แต่ชอบถือ
ชอบถือ
ชอบถือชอบถือไม้
เอานะแปดโมง
ตีเทนนิสเหรอ
ไม่มีตีไม่
ไม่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 
เดี๋ยวจะตีหน้ามึงนะเนี่ย ไม่ออกเลย
เออ
ไก่ทองไงสู้กับ
แทงฉลามอยู่
จะอะไร จระเข้
ไงเลย
จระเข้
สี่
นั่นยองๆไว้ทำอย่าง
อะไรวะ
สาม
เงี้ย
สอง
อย่างเงี้ย
หนึ่ง ตี
อะไรวะ
หมดเวลาโอ้โห
โอ้ ย
โหข้อมูล
ใกล้เคียงแล้วอะตายตั้งแต่ไม่มีเพศเนี่ย
อ่ะถึงเวลาตอบแล้วครับผมเริ่มจากคนแรกเลยคำตอบคือ
โคนันนะผมถูกอยู่แล้ว โอ้
ตอบคือ
ขนาดนี้
What the hell
คำตอบที่
โอ้
ไม่มีข้อมูล แปลงร่างได้เข็นรถ
เข็นรถไม่ใช่เข็นรถ
เห็นรถจากไหนบินบิน
ไม่ใช่เข็นรถ
ของกิน
บิน
ของกิน
บินได้
ของกิน
ปังแมน
ไอ
เฮ้ย
ถือว่าเป็นคำตอบที่
ถูกแล้วกัน
เอ อ
แล้วมันคืออะไรเนี่ย
ชื่อเต็มคืออันปังแมน
อันปังไหม อ่
อ๋อ
อ่าแต่
า
อืม
แต่ตอบว่าปังแมน
อยากต่อเวลาได้ไหมเมื่อกี้
อยากใช้สิทธิ์ไหม
เอกต้าได้นะ
ได้ได้ไหม
ใช้สิทธิ์ได้
เอกต้าได้
มีมีมีสิทธิ์อยู่
ใช้สิทธิ์ได้อยู่อ่า
เร็ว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 
เออใช้เอ็กต้าดีกว่า
โอเค
อ่าได้ครับผม
เออ
ผมม่วงไม่มีเพศวิ่งเร็ว
วิ่งเร็ว
วิ่งฆ่าเดี๋ยว
ใกล้ทองอะ
งงท่าเนี่ยคือท่าอะไร
วิ่งวิ่งเร็วไม่เคยตาย
นี่ไง เนี่ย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 
อ๋อ
โอ
อ๋อต่อยโลกแตกด้วย
้ โอ้ ย
อยากตอบเลยไหม
ตอบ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 
เออเออ
อ่ะ ตอบว่า
อาราเล่
เป็นคำตอบที่
โอ้ย
เออ
กดผิดกดผิดเฉยๆ
อ๋อ
ใจหายใจหายหน้าเหวอ
เออ
ใจหายแวบเลย
ใจหายคว่ำเลย โอ
เออคนละแต้มเลยนี่หว่า
้
ไอ้ปิกาจูเนี่ย
ต่อไป
รถเข็นเฉย
เราจะเข้าสู่ช่วงแบบไฮไลท์ที่สุดแล้ว เพราะอันนี้คิดว่าน่าจะพีคสุดเลย
เจ็ดเค
อ่ะมองกันเอง
ไม่อยากรู้ว่า
ลุย
หนังไทยหรือเทศ
ไทย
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 มีแบบสัตว์ประหลาดในเรื่องนี้ไหม
มีผี
เออ
เอ้ย
มีผี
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 ผีผี
เอ่อ
มีหลายภาค
เกี่ยวกับศาสตร์มนต์ดำไหม
ไม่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 
มีมีบ้าง มีบ้าง
หรอ
มีบ้างด้วย
เล็กๆเล็กๆแต่แบบหมอผีก็กาก
ใช่
อืม
ผีผีจ๋าเลยหนังเวลาอยู่ยังเวลาอยู่
หมอผีกาก ถ่ายอยู่ในตึก
ถ่ายอยู่ในตึก
อ่าเน้นเน้นอยู่ในตึกในห้อง
ในตึกในตึก
ชัตเตอร์ป่ะวะสี่แพร่ง
ใกล้ใกล้ใกล้เคียงใกล้เคียง
สี่แพร่งห้าแพร่งอะไรแบบนี้ปะ
อืม
ของ จี ดี เอช ไหม
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ใช่ไม่น่าใช่
จีดีเอชจี ที เอช อะไรพวกนี้
ต้องกราบขอโทษจริงๆนะครับผมเนื่องจาก ผมเป็นคนรับผิดชอบนะครับอยู่หลังกล้องนะไฟล์นะช่วงที่เล่นของสองคนเนี่ยมันได้หายไปนะครับขอโทษด้วยนะครับผมครั้งหน้าก็จะไม่พลาดอีกแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็ดังด้วยหนังใหม่ป่ะ
ดังสมัย ดังสมัยนี้
ยังอยู่ในโรงป่ะ
ฉายลงด้วยเหรอ
ไม่ได้อยู่ในโรงนะ
ลง Netflix ป่ะ
ซีรีส์ซีรีส์
ลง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 
ลง Netflix ด้วยเหรอ
ลงลงลง
อันนี้คืออะไรเนี่ย
ไม่รู้นึกว่าหนังไอ้ที่กำลังฮิตๆกันบ่อนิ่มดี
อ๋ออ๋อเบาะนิ่มเบาะนิ่ม
จับเบาะ คังคู่ใบอย่างงี้เหรอ
บอนิ่ม
คังคู่ใบอย่างงี้เหรอ
เออ
อย่างนี้ก็บอ
โอ้โ
ไม่ใช่เหรอ
นิ่ม
ห
นึกว่าเขาจะเอาง่ายๆมาไง
อ๋ออ่ะพี่ลองถาม
อันนี้ยากมากเลยคิดยังไงก็คิดไม่ออก
หนังต่อสู้ป่ะ
โอ้
ต่อสู้ชีวิต
มี action ด้วยนะ ที่มันที่มันต่อยจนเลือดออกอะ
สู้ชีวิต
เออมีตลบ
แล้ว
สลบเลย
ใช่ใช่ใช่
ก็มีแบบว่าหมุนหมุนหลายๆรอบอ่ะ
หมุนหมุนอะไร
หมุนหมุนอะไรวะ
เต้นรำเหรอ
เออหมุนมีจังหวะ battle มีจังหวะ battle แบบสองฝั่งอ่ะเออหมุน
มีจังหวะ battle ด้วย
Step Up ใช่ไหมเนี่ย
เออ Step Up เนี่ย B-boy ป่ะ
Step Up เต้น B-boy ป่ะ
ทำงาน
ทำงานแบบสาธารณสุข
ทำงานสาธารณสุข
ใช่เหรอสาธารณสุขเหรอ
อย่า อย่าอย่า
หมายถึงตำแหน่งอะนะ
ส่งส่งเสริมการขายอ่ะ
ส่งเสริมการขาย
เออส่งเสริมการขาย
อะไรวะ
เนี่ยมันงงตรงนี้แหละ
เออยิงปืนป่ะ
ไม่ยิงไม่ยิง
ไม่ยิงด้วย
หมดเวลาโอ้
อะไรวะเนี่ย
โห โอ
นี่อะไร
้
The Matrix
ได้เวลาตอบแล้ว
มัวแต่ปั่น
คำตอบคือ
บุปผาราตรี
เป็นคำตอบที่ ถูก
หมอผีกาก
มัน
ตอบคือ
มันก็มีแค่ซีรีส์เดียวที่มันมาคล้ายๆไอเนี่ยอ่ะหอแต๋วแตกปะ
ใช่เหรอ
ไม่รู้
อ้าย
เป็นคำตอบสุดท้าย
แน่แน่ใจเหรอพี่แน่ใจเหรอตอบใหม่อีกทีไหม
เป็นคำตอบที่ เป็นคำตอบที่
โอ
ถูกต้อง
้
คนนี้แหละ
เฮียอะไรเนี่ย
สู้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 
อ่ะคำตอบคือ
จูราสสิกพาร์ค
ชอบ
เป็นคำตอบที่
โอ
ถูกต้อง
้
ทีเล็กไง
เอาล่ะ
เอ๊ะ
ทีเล็ก
ไม่เคยนึกเลยนะคิดว่ากอซิลล่า
โอเคคำตอบคืออะไรครับ
มีตัวช่วยอีกไหมอะ
หมดเกลี้ยงแล้ว
แบงค์น่าจะรู้แล้วแหละตั้งแต่คำตอบแรกๆแบงค์อะ
เออรู้แล้ว
เอ้ยพูดอย่างนี้ก็มีเรื่องเดียวแล้วแหละ
โอ้ยมัน
ดูดิดูท่าดิชัดขนาดนี้
มันง่ายไปโอ้พี่มาใบมันง่ายไป
คังคู่ใบ
ทางผู้ใบ
ใช่ชื่อเรื่องนี้ป่ะ
เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
โอ้
ใบหน่อยไหม
ก็
ตอนนี้ทุกคนเท่ากันหมดเสมอกันหมดเพราะฉะนั้น
คีย์แบดแบงคีย์แบดว่ะทุย
วันน้อยออก
คีย์บอร์ดเราจะแบ่งกันยังไงครับเนี่ย คีย์บอร์ดเลย
ถอดสวิตช์แบ่งเลย
ถอดสวิตช์แบ่งไง
เดี๋ยวเออ
อ๋อ
ถอดสวิตช์ได้
เออ
เอาเพราะตัวนี้มันถอดสวิตช์ได้
ใช
ใช
อ่่าแล้วก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเกม
่
Who are Me โอ้ คะแนนเท่ากันทุกคนเลยตอนที่เล่นเกมนี้นะนั่งเก้าอี้แล้วเมื่อยไหม
ไม่เมื่อยเลยเนี่ย
ยังเลย
ไม่เมื่อยเพลินเพลิน
เออ
โอ้ของดี
อีกนิดนึงไม่กลับบ้านละ
เพลินเลยเพลินเลย
นี่แบบไม่ได้เองเลยเนี่ย
ปรับเอนก็ได้รับน้ำหนักก็ดีตัว
นี่ก็ปรับโยก
ทำไม
เก้าอี้อ่ะมันรับประกันนานทั้งสองปี
โหย
เฮ้ยตัวตัวนี้มันเท่าไหร่
นี่สามปี
สาม
ปีครับ
เออว่ะ
ปี
โอ้บางรุ่นนี่สามปีเลยนะเอออย่าลืมกดไลค์กด
เออ
subscribe ด้วยนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอคลิปหน้านะครับผมเป็นไงฮะถ้าชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสี่คนขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย
แจ๊บ